อยากจะบอกว่าคลิปนี้จะมีน้อยเสียงนกหรือเสียงอะไรนิดหน่อยเพราะโทษด้วยกันนะเพราะไมค์ผมไม่ดีนั่นเอง ทุกคนเชื่อไหมว่า ไอ สี่ เป็นเกมที่ ดี แต่ก็ ส้นตีนในเวลาเดียวกันด้วย เพราะว่าแม่งยากชิบหาย และขนาดนี้กูเอากูเอาเครื่องคิดเลขเล่นมาเนี่ยฮะ อ๋อใช่ถ้าเกิดใคร ใครอยากให้สอนโหลดก็เดี๋ยวมันก็คอมเมนต์ว่า อาร์ อี ซี how to download motherfucker ลงในคอมเมนต์ แล้วก็นั่นแหละ สแปมเลย สแปมเลย ถ้าเกิดคอมเมนต์ส่วนใหญ่มันเป็นมันเป็นสอนโหลดก็ตามนั้นก็จะทำคลิปนั่นเอง ตรงนี้มันจะเป็นตรงตรงอะไรนะ ตรง อะไรเนี่ยปะปลาดุก <laughs> เฮียติดจากพี่เบปลาดุกทะเลยักษ์ไอคลิปนี้เป็นคลิปแนวคอนเทนต์ใหม่ ก็แบบเป็นการพูดคำหยาบไม่เหมือนคลิปปกติอะนะ ซึ่งถ้าเกิดมันออกมาตลกก็ดี แต่ว่าถ้าเกิดมันออกมาไม่ตลกมันก็จะส้นตีนหน่อย แต่ก็จะลงเหมือนเดิม เพราะว่าอัดอัดฟุตไปแล้ว มันไอ้นี่ไม่ได้ มันแบบว่ามันมันแบบมันแบบมันย้อนกลับเวลาไปอัดใหม่ไม่ได้นะ โอ้โหแหลก เปิดไม่ได้กินกูหรอกน้อง มันจริงคลิปเออจริงเกมเปิดเสียงอยู่เนี่ยแค่เสียงแม่งเบา ถ้าเกิดมันมีอะไรดังๆมันก็จะได้ยิน เห็นไหมเออ ใครวะ ตรงนี้เอง เฮ้ยอยาอยาอยา อยาอยาอยา อยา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 โดนส้นตีนที่เหี้ย อะไรวะระเบิดอะไรวะไม่ดิ ทำอย่างนี้ก่อน โอ้ยเหี้ย ก็ตามนั้นนะฮะคลิปแม่งตัดจบเพราะว่า ผมไอ้นี่ผมโทรศัพท์เต็ม ก็นั่นแหละนี่คลิปทั้งหมดนะคะผมมันลองทำไปเฉยถ้าเกิดทำแล้วมันเออมันวิวเยอะมันดังผมก็จะทำต่อนั่นเองนะคะฟูถ้าเกิดอย่าลืมถ้าเกิดอยากได้ ถ้าเกิดอยากได้อยากอยากได้คลิปสอนโหลดเกม คอมเมนต์ว่า อาร์ อี โฟร์ how to download motherfucker สแปมลงมาในคอมเมนต์รัวๆนะฮะแต่ถ้าเกิดคอมเมนต์มันเยอะพอผมจะทำคลิปนั่นเอง บาย